สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูหน่องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องบุคคลและหน้าที่ของบุคคลภายในโรงเรียนค่ะ เราจะไปทำความรู้จักกันนะคะลูกว่าบุคคลภายในโรงเรียนของเรามีใครบ้าง และบุคคลแต่ละบุคคลมีหน้าที่อะไร ไปเรียนรู้กันค่ะ
บุคคลผู้นี้นะคะ นายเดชจงรักพงเผ่า ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธของเราค่ะ ท่านมีหน้าที่ให้การสนับสนุนเด็กๆในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทำความรู้จักกับคณะครูในสายอนุบาลของเราค่ะ ครูพร ครูกิฟต์ ครูหน่อง ครูกอล์ฟ ครูสุ และครูกิฟซี่ค่ะ คุณครูนะคะ จะช่วยกันจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ และดูแลเด็กๆให้ปลอดภัยค่ะ นี่คือคุณครูพี่เลี้ยงนะคะ เป็นผู้ช่วยของคุณครูที่จะช่วยดูแลเด็กๆตลอดทั้งวันนะคะลูก ครูแอม ครูวิว ครูปู ครูโลม ครูติ๊ก และครูอันค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับผู้ที่ทำอาหารอร่อยๆให้เด็กๆรับประทานค่ะ ป้าจอมค่ะ ป้าลิ และบุคคลที่คอยดูแลทำความสะอาดนะคะ ดูแลอาคารสถานที่ให้แก่พวกเราค่ะ ลุงชิน ลุงแหลม ป้าตุ้ม ป้าใจ และอีกบุคคลหนึ่งนะคะ เป็นพนักงานขับรถของเราค่ะ ลุงหมีค่ะ
ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะลูกว่าบุคคลภายในโรงเรียนของเรามีใครบ้าง และแต่ละคนนะคะมีหน้าที่ทำอะไร เด็กๆเจอกันกับบุคคลที่อยู่ภายในโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักทักทายนะคะ ด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แล้วก็ยกมือไหว้ด้วยนะคะลูก เด็กๆที่น่ารักนะคะ จะต้องมีมารยาทที่ดี พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ใครเห็นใครๆก็จะชื่นชมนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัยค่ะ การทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆเลย อยู่บ้านเด็กๆก็ฝึกไว้ด้วยนะคะลูก แล้วพบกันใหม่ค่ะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย